ค่ะตามภาพนะคะก็หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะก็ จะประกอบด้วยสามห่วงสองเงื่อนไขนั่นก็คือนะคะถ้าเป็นทางสายกลางถ้าเป็นทางสายกลางก็จะเป็นสามห่วงที่ว่าก็คือห่วงที่หนึ่งนะคะก็คือพอพอประมาณค่ะหมายถึงพอประมาณในทุกอย่างความพอดีไม่มากหรือว่าน้อยจนเกินไปนะคะ โดยไม่ต้องเบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่นห่วงที่สองก็คือมีเหตุผลก็คือการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับของความพอเพียงนะคะจะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลโดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบห่วงที่สามก็คือเอ่อมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเองหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านการต่างๆที่จะเกิดขึ้นโดยคำนึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และก็ไกลนะคะค่ะสำหรับสองเงื่อนไขตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเงื่อนไขที่หนึ่งก็คือเงื่อนไขความรู้คือมีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้านนะคะความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกันเพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในขั้นตอนปฏิบัติคุณธรรมนะคะจะประกอบด้วยมีความตระหนักในคุณธรรมมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความอดทนมีความเพียรใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตส่วนเงื่อนไขที่สองก็คือเงื่อนไขคุณธรรมมีความตระหนักในคุณธรรมมีความซื่อสัตย์สุจริตและมีความอดทนมีความเพียรใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตค่ะค่ะสำหรับเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆคือหลักการดำเนินชีวิตจริงที่แท้ที่สุดนะคะกรอบแนวคิดของหลักปรัชญามุ่งเน้นความมั่นคงและความยั่งยืนของการพัฒนาค่ะอันมีคุณลักษณะที่สำคัญคือสามารถประยุกต์ใช้ในทุกระดับนะคะตลอดจนให้ความสำคัญกับคำว่าพอเพียงนะคะที่ประกอบด้วยความพอประมาณความมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวภายใต้เงื่อนไขของการตัดตัดสินใจและการดำเนินกิจกรรมที่ต้องอาศัยเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรมค่ะหากทุกฝ่ายเข้าใจกรอบแนวคิดคุณลักษณะคำนิยามของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างอย่างแจ่มชัดแล้วนะคะก็จะง่ายขึ้นในการนำไปประยุกต์ใช้ในเป็นแนวทางปฏิบัติและจะนำไปสู่ผลที่คาดว่าจะได้รับคือการพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืนพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในทุกด้านทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมความรู้และเทคโนโลยีค่ะ ค่ะสำหรับประโยชน์ของเศรษฐกิจพอเพียงที่มีต่อการศึกษาตลอดชีวิตนะคะก็คือการทำให้ผู้เรียนรู้จักความพอเพียงปลูกฝังอบรมบ่มเพาะให้ผู้เรียนมีความสมดุลทางเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมนะคะ โดยจะสอดแทรกแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรนะคะสาระเรียนรู้ต่างๆนะคะให้ผู้เรียนรู้จักการใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลนะคะตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแล้วก็ได้เห็นคุณค่าของทรัพยากรต่างๆรู้จักอยู่ร่วมกับผู้อื่นรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปันมีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมค่ะแล้วก็จะได้เห็นคุณค่าของวัฒนธรรมค่านิยมความเป็นไทยท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะรู้ว่าตนเองเป็นองค์ประกอบหนึ่งในสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมของโลกนะคะการกระทำของตนย่อมมีมีผลแล้วก็เชื่อมโยงกับสภาพแวดล้อมในโลกที่ตนเองเป็นสมาชิกอยู่ด้วยนะคะ